สวัสดีค่ะพี่น้องรายการพระคำนำสุขมาถึงท่านแล้วนะคะวันนี้รีบ รีบไปโบสถ์ รีบไปโบสถ์ทุกคนนะไปโบสถ์ นะอธิษฐานก่อนค่ะฮาเลลูยา Our Father in heaven, hallowed be your name, your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread and forgive us our debt as we also have forgiven our debtors. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. For yours is the kingdom and the power and the glory forever. Amen. ข้าแต่พระบิดาของข้าพระองค์ทั้งหลายผู้ทรงสถิตในสวรรค์ขอให้พระนามของพระองค์เป็นที่เทิดทูนสักการะ ขออาณาจักรของพระองค์ได้รับการสถาปนาไว้ขอให้พระประสงค์ของพระองค์สำเร็จในโลกเช่นเดียวในสวรรค์ขอโปรดประทานอาหารประจำวันแก่ข้าพระองค์หลายในการวันนี้ขอทรงยกหนี้ให้ข้าพระองค์ทั้งหลายเหมือนที่ข้าพระองค์ทั้งหลายยกหนี้ผู้ที่เป็นหนี้ข้าพระองค์ทั้งหลายเช่นกันและขออย่าให้ข้าพระองค์ทั้งหลายล้มลงเมื่อถูกทดลองแต่ขอทรงช่วยข้าพระองค์ให้พ้นจากมารร้ายเหตุว่าราชอำนาจฤทธิ์เดชพระสิริเป็นของพระองค์สืบไปเป็นนิจอาเมนฮาเลลูยา ซูรุโกเซขอพระเจ้าเสด็จมาเป็นประธานในพิธีเถิดเพคะพันธกิจจะได้ไม่ล่มผีมารซาตานไม่มีสิทธิ์มีส่วนในพันธกิจของพระเจ้าหากลูกทุกคนผิดพลาดประการใดกราบขอประทานอภัยบาปด้วยเถิดเจ้าข้าโปรดชำระตั้งแต่หัวจรดเท้าเปลี่ยนเป็นใหม่ให้ลูกทุกคนด้วยเถิดในวันนี้ และขอพระพรจากสวรรค์เทลงมาให้ลูกๆทุกคนที่ใจสัตย์ซื่อมือสะอาดในการเฝ้าเดี่ยวในการแชร์พระพรในการกล่าวพยานในการประกาศพระกิตติคุณของพระเจ้าให้คนรู้ทั่วโลก โอ้พระบิดาขอให้เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์เถิดเจ้าค่ะ ขอบคุณพระองค์ในนามพระเยซูอาเมนพระเจ้าให้รีบประกาศเพราะเวลาจะหมดแล้วพี่น้อง สดุดีร้อยสี่หกข้อสอง ข้าพเจ้าจะสรรเสริญองค์พระเจ้าตลอดชีวิต ข้าพเจ้าจะร้องเพลงสรรเสริญ พระเจ้าของข้าพเจ้าตราบเท่าที่ยังมีชีวิตอยู่ฉะนั้นมีชีวิตอยู่ทุกลมหายใจต้องเปล่งออกมานะสรรเสริญทุกวันแต่งเพลงทุกวัน นะ อ่า Thank Jesus praise Lord praise Lord for everything for healing Thank Jesus praise Lord praise Lord ขอบคุณพระเยซูสรรเสริญพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้านะแม่เออมาสรรเสริญพระเจ้าพระเจ้าช่วยคนให้รอดคนตาบอดก็ให้ได้คนใบ้ก็พูดได้เป็นโรคไรให้ได้ทำที สรรเสริญพระเจ้านะแม่เออมาสรรเสริญพระเจ้า ในสองทิโมธีบทที่สี่ข้อแปดจงรักษาพระบัญชาไม่ให้ด่างพร้อย ตั้งตาคอยพระองค์ทรงเสด็จมา เฝ้ารอคอยพระองค์ทุกวันเวลา เฝ้ารักษาพระบัญชาทุกลมหายใจ มงกุฎแห่งความชอบธรรมเป็นของข้า ทรงให้มาเป็นรางวัลนั้นยิ่งใหญ่ ทรงประทานให้คนทั้งหลายได้กลับใจ <coughs> ยินดีในการเสด็จกลับมาของพระเยซู ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา ฮาเล ลูยา ฮาเลลูยา ยินดีในการเสด็จมาของพระเยซูนะคะ ทุกสิ่งที่หายใจจงสรรเสริญพระเจ้า ทุกคำเจ้าสรรเสริญจนหมดหัวใจ สรรเสริญพระองค์ทรงยิ่งใหญ่ รันเทียบเกิดไกลนานามใดในโลกนี้เอ่ย ฮาเลลูยา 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 สัลลินติเนยังกาสิรันตาราสีราเต ฮาเลลูยา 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 นมัสการพระเจ้าด้วยจิตวิญญาณและความจริงขอสิ่งชั่วร้ายหมดไปในนามพระเยซูอาเมน โลกนี้จะมีความสุขเพราะทุกคนมาเชื่อพระเจ้ากันทั่วโลกาพาสุขสันต์โจรไปนั้นและให้หมดให้เม็ดแม่โลกจะแตกแยกเป็นสองเสียงฝ่าผ้าเปรียงลงมาก็อย่าหวาดกลัวเพราะไม่ทำชั่วเราทำแต่ดีพระเจ้านี่คุ้มครองหน้าแม่เออพระเจ้านี่คุ้มครอง ทำแต่ความดีตามพระองค์ทรงนำนะคะพระเจ้าคุ้มครองทุกท่านค่ะขอบคุณพระเจ้าในนามพระเยซูอาเมน อ้าวช่วงนี้พิธีมหาสนิทก่อนเดี๋ยวลืม วันนี้วันสบาโต วันนมัสการพระเจ้าทั่วโลกไปกันทั่วโลกนะเมื่อก่อนนั้นวันเสาร์ เดี๋ยวนี้เปลี่ยนเป็นวันอาทิตย์เพราะเขาหยุดงานกันเยอะอ้าวอธิษฐานก่อนค่ะฮาเลลูยาสาธุการแด่พระเจ้าพระบิดาพระบุตรพระวิญญาณบริสุทธิ์เพคะ ลูกขอสรรเสริญขอบพระคุณพระองค์ทุกลมหายใจพิธีมหาสนิทนี้สำคัญสองประการคือหนึ่งเพื่อสำนึกพระคุณของพระเยซูที่เสด็จมาไถ่บาปคนทั้งโลกให้กลับใจจากบาปนั่นเอง ให้พ้นบึงไฟนรกนั่นเองจุดประสงค์เพราะเราทำความดีพ้นบึงไฟนรกไม่ได้เราทำความดีเท่าไหร่ นะ ก็ ไปสวรรค์ไม่ได้พี่น้องนะต้องเชื่อพระเจ้าเท่านั้นแล้วพระเจ้าพาไปเองพระเจ้ามาเปลี่ยนจิตใจเองนะคะ และประการที่สองให้รีบทำความดีไม่มีที่ติรอจนกว่าพระเจ้ามารับเราทุกคนในหนึ่งโครินธ์บทที่สิบเอ็ดข้อยี่สิบสามถึงยี่สิบห้าเพราะว่าเรื่องซึ่งข้าพเจ้าได้มอบไว้กับท่านแล้วนั้นข้าพเจ้าได้รับจากองค์พระผู้เป็นเจ้าคือในคืนที่เขาอายัดพระเยซูคริสต์เจ้านั้นพระองค์ทรงหยิบขนมปังครั้นขอบคุณและทรงหักและตรัสว่านี่คือกายของเราซึ่งมอบให้แก่ท่านทั้งหลายจงกระทำอย่างนี้ให้เป็นที่ระลึกถึงเรา ขนมปังเปรียบประดุจพระวรกายของพระคริสต์ที่ถูกเฆี่ยนตีถึงสามสิบเก้าครั้งเลือดไหลอาบ สำนึกพระคุณจนน้ำตาไหลพี่น้องนะที่เราได้เปลี่ยนแปลงจิตใจมาถึงทุกวันนี้ไม่ด่าเป็นก็เพราะพระเจ้ามาเปลี่ยน ขอบคุณพระองค์แล้วกินขนมปังค่ะขอบคุณพระองค์ค่ะ เมื่อรับทานแล้วทรงหยิบถ้วยด้วยอาการอย่างเดียวกันและตรัสว่าถ้วยนี้คือพันธสัญญาในโลหิตของเราเมื่อท่านดื่มจากถ้วยนี้เวลาใด จงดื่มให้เป็นที่ระลึกถึงเรา น้ำองุ่นเปรียบประดุจพระพระโลหิตศักดิ์สิทธิ์ของพระเยซูคริสต์ที่ไม่เคยทำบาปเลย ล้างชำระมลทินต่างๆในร่างกายเราเปลี่ยนเซลล์ใหม่ให้พวกเรา เปลี่ยนจากคนบาปมาเป็นคนชอบธรรมได้ทุกคนทั้งโลกขอบคุณพระองค์แล้วดื่มค่ะขอบคุณพระองค์ค่ะ ร้องเพลงความรักพระเจ้าค่ะ ความรักพระเจ้ายิ่งใหญ่ทรงมอบให้แก่เราทุกคนอ้อว่าแม่เออแก่เราทุกคน ยอมตายเพื่อไถ่บาปมวลชนเพื่อทุกคนพ้นนรกบึงไฟอ้อว่าแม่เออพ้นนรกบึงไฟยอมเจ็บปวดน้ำตาไหลพรากทนลำบากเพื่อผู้คนรับชีพใหม่อ้อว่าแม่เออเพื่อผู้คนรับชีพใหม่เพื่อทุกคนพ้นจากบึงไฟรับชีพใหม่คือชีวีนิรันดร์รับชีพใหม่คือชีวีนิรันดร์พระเจ้าทรงเป็นความรักเห็นประจักษ์ใครเชื่อสุขสันต์รับสันติสุขในทุกทุกวันรวมใจกันด้วยความรักของพระเจ้า ฮาเลลูยา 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 ฮาเลลูยาขอบคุณพระเจ้าในนามพระเยซูอาเมน พระคำที่มาถึงท่านกิจการบทที่สองข้อยี่สิบสี่ Whom God raised up having loosed uh, the pain of death because it was not possible that he should be held by it นะ พระเจ้าได้ทรงบันดาลให้พระองค์คืนพระชน ด้วยทรงกำจัดความเจ็บปวดแห่งความตายเสียเพราะว่าความตายจะครอบงำพระองค์ไว้ไม่ได้ฉะนั้นพระองค์อยู่เหนือตายเห็นไหมมรณะสามวันฟื้นไม่มีใครทำได้พี่น้อง The Jesus God has raised up พระเยซูฟื้นคืนพระชน of which we are all witness นะ อ่าพระเยซูพระเจ้าได้ทรงบันดาลให้คืนพระชนแล้วข้าพเจ้าทั้งหลายก็เป็นพยานในข้อนี้ต้องเป็นพยานทุกวัน เป็นพยานเพื่อคนจะได้รู้วันพี่น้องว่าพระเจ้ายังทรงพระชนอยู่พระอื่นเป็นอัฐิเพ ตายไปแล้วเป็นอัฐิเพแต่พระเจ้าทรงพระชนอยู่นึกออกไหมยังอยู่กับเราตลอดตลอดเวลาพระเจ้าบอกว่าไปประกาศไปแล้วก็จะอยู่กับพวกเราตลอดทุกชั่วอายุเห็นไหม จนกว่าสิ้นยุคเห็นไหม กิจการบทที่สิบสามข้อสามสิบเจ็ด But he whom God raised up saw no corruption corruption นะ อ่าแปลว่าไม่มีความเน่าเปื่อยนะ corruption อย่างเดียวว่าเน่าเปื่อยหรือว่า โกงคอร์รัปชันนั้นเออโกงกินนั้นแต่อันนี้แปลว่าเราไม่เน่าเปื่อยนะไม่ประสบความเน่าเปื่อยแต่พระองค์ซึ่งพระเจ้าทรงให้เป็นขึ้นมานั้นมิได้ประสบความเน่าเปื่อยเห็นไหม พระเจ้าพระเยซูมรณะสามวันฟื้นไม่มีความเน่าเปื่อยเหนือตายและเหนือโรคภัยเหนือความเน่าเปื่อย นะ กิจการบทที่สิบเจ็ดข้อสามสิบเอ็ด because he appointed a day on which he will judge <clears throat> the world in righteousness by the man whom he has uh, ordained แปลว่าบันดาลนะ He has given assurance of this to all by raising him from the dead from the dead นะ เพราะพระองค์ทรงกำหนดวันหนึ่งไว้ในวันนั้นของพระองค์จะพิพากษาโลกตามความชอบธรรมโดยมนุษย์ผู้นั้นซึ่งพระองค์ได้ทรงเลือกไว้และพระเจ้าได้ทรงโปรดให้คนทั้งปวง มีความแน่ใจในเรื่องนี้โดยทรงให้มนุษย์ผู้นั้นคืนชีวิตเห็นไหมถ้าเราเชื่อศรัทธาและคืนชีวิตทุกคน ตายแต่ร่างกายเน่าเปื่อยจริงไงนะแต่ว่าจิตวิญญาณไม่เน่าเปื่อยอยู่กับพระเจ้านิรันดร์กาล ร่างกายตายคืนสู่ดินแต่วิญญาณทั้งสิ้นคืนสู่พระเจ้าเพพี่น้องนะ ขอบคุณลูกเจ้าเอด้วย พระเจ้าให้เพลงนี้นะอ่านเรียนบทไหนก็ อ่านบทนั้นเรียนบทไหนก็พระเจ้าให้แต่งบทนั้นนะคะ พระเจ้าทรงให้พระเยซูฟื้นคืนจากตายคนมากมายที่เลือกไว้ก็คืนคืนชีวิตความตายครอบงำไม่ได้ในพระคริสต์ทุกชีวิตได้กลับฟื้นคืนความตายได้เพราะพระองค์ผู้ทรงกระทำอาเมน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  แต่ก่อนชีวิตมืดมิดพบพระคริสต์ชีวิตฟื้นได้กลับฟื้นคืนจากตายกลับฟื้นคืนจากตายคนมากมายรอดได้เพราะพระองค์คนมากมายรอดได้เพราะพระองค์เลิกชีวีบาปทิ้งเสียให้หมดไม่พูดปดเดินตามพระเยซูผู้ทรงสูงส่งอธิษฐานด้วยใจซื่อตรงอธิษฐานด้วยใจซื่อตรงขอพระองค์ทรงนำทางสว่างขอพระองค์ทรงนำทางสว่างขอพระองค์ทรงนำทางใหม่นะทางใหม่ทางพระเจ้านะ ทางบริสุทธิ์ให้หยุดบาปนะคะ ฮาเลลูยา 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 ขอพระเจ้าทรงนำทางใหม่ทุกคนในวันนี้นะคะขอบคุณพระเจ้าในนามพระเยซูอาเมนขอการรับใช้ในวันนี้จงเป็นที่ประจักษ์แจ้งทุกแห่งหนจงถึงแก่ญาติมิตรสนิทชนให้ทุกคนเหล่าหมู่ชนในโลกา ให้เดินทางสว่างของพระเจ้าทุกค่ำเช้าอ่านพระคำทำตามงามโทษลาภเพราะทุกชีวิตที่เกิดมาต้องมรณาถูกพิพากษาไม่พ้นกรรมที่ทำไว้ใครทำดีได้ขึ้นสวรรค์ใครทำชั่วลงบึงไฟนรกไม่เป็นไปเห็นมาแล้วถึงมาบอกทุกวันไงแต่บางคนไม่เชื่อไม่ผือพี่น้องขอให้ได้ประกาศเพราะพระเจ้าบอกให้ประกาศทุกวันขอบคุณพระเจ้าที่ให้เห็นขอบคุณพระเจ้าที่ให้มาประกาศขอบคุณพระเจ้าในนามพระเยซูอาเมนทำตามพระเจ้าทรงนำนะคะพี่น้องไม่ผิดพลาด อ่าช่วงนี้ยกเสียงเลยรับเชื่อนะคะก่อนอื่นให้ทราบว่าพระเยซูทรงเป็นพระเจ้าพระเยซูทรงมรณาสามวันก็ฟื้นไม่มีใครทำได้ในโลกนี้ไปเดินหาเถิดพระอื่นมีแต่กระดูกเพพี่น้อง พระเจ้าเท่านั้นที่มีพระชนอยู่และช่วยเราตลอดเวลาคนนั้นจะกระโดดตึกตายเห็นไหมพระเจ้าไปจับขาไม่ให้โดดคนนั้นจะกินยาตายเนี่ยนะพระเจ้า จับมือทิ้งเลยแล้วบอกว่าเราคือเยซูเห็นไหม มาช่วยช่วยเสร็จปลดหนี้หมดนะไม่ต้องฆ่าตัวตายเพราะนั้นในหลายรายโอ้ ถ้าพี่น้องเชื่อจริงนะเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์บริสุทธิ์ร้อยเปอร์เซ็นต์หันจากบาปร้อยเปอร์เซ็นต์ทำตามพระคัมภีร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ทำตามการทรงนำร้อยเปอร์เซ็นต์เปิดจิตให้พระเจ้าอยู่อันนี้พระเจ้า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 อยู่ทั้งสี่ห้องอะนั่นแหละพระเจ้าจะช่วยหมด เคลียร์หมดอ้าวไม่เป็นกล่าวพยานนิดนึงเกือบลืม เมื่อวานแล้วไม่เป็นว่าเออตังก็หมดใช่ไหมมีคนยืมไป ยืมตังไปนะสามพันนะเสร็จแล้วตังก็หมดแล้วเหลือในกระเป๋านี่สองสองสามร้อยเองเสร็จแล้วแม่เป็นก็อธิษฐานเลยอธิษฐานพระเจ้าว่าพระบิดาพระบิดาตังจะหมดแล้ว อขอพระบิดาโปรดให้คนมาตัดผมด้วยเถิดแล้วลูกจะได้ไปโบสถ์ไงได้ไปเอาตังไปถวายที่โบสถ์หลาวขนาดนั้น นะถวายทุกอาทิตย์ตามมีตามได้อะพี่น้อง <coughs> เสร็จแล้วก็ คนมาตัดผมไหมพี่น้องนั่นแหละขอบคุณพระเจ้าน้ำตาไหลเลยพระเจ้าทำอัศจรรย์ให้แม่เป็นเห็นทุกวันพี่น้องนะลูกค้าไม่มีเลยเพราะแม่เป็นปิดบ้านไปเฝ้าสามีอยู่ที่นู่นนะเป็นสิบวันเมื่อก่อนเนี่ยเสร็จลูกค้าหมดเลยเดี๋ยวนี้ลูกค้าเริ่มมีแล้วเพราะว่าแม่เป็นอยู่บ้านแล้วตอนนี้ลูกหลานเขาเฝ้าเองแล้วเขาบอกให้ลูกหลานเฝ้าเองเพราะแม่เป็นไปไม่ไหวความดันไงพี่น้องพอไปแล้วไปล้มวันนั้นไปล้มอีกวันก็ล้มจับโต๊ะไว้ทันพี่น้องแบบคล้ายกับอะไรอะ ไม่ได้นอนเลยอดนอนนั่นอดนอนทั้งวันทั้งคืนก็ไม่ได้ ความดันความดันสูงนะสูงร้อยแปดสองเนี่ย แต่พระเจ้าอยู่นะเขาบอกงงเพเลยหมอพยาบาลอะไรงงเพ เขาบอกไม่เป็นความดันตั้งร้อยแปดสองอยู่ผือวะเดี๋ยวฟิดตรงไงวะบอกมีพระเจ้าไม่ผือ <laughs> ไม่เป็นมีพระเจ้าไม่เป็นก็บอกพระบิดาความดันลดเถอะไม่เป็นไรกับเขาก็ไม่เป็นไรแต่วันนั้นที่ว่าไม่ได้นอนนั่นพี่น้องที่ว่าเฝ้าสามีไม่ได้นอนมึนหัวเรื่อยนะตรงไงพี่น้อง เลยทางญาติไม่ให้ไปนะให้ลูกหลานเขาเฝ้าเองขอบคุณพระเจ้า นะไม่เป็นก็ไม่รับได้รับเงินเดือนเขา ไม่เป็นก็ทำของไม่เป็นใช้ของไม่เป็นแก่แล้วนะ อ่า อ่า ลำบากก็ไม่เป็นไรอยู่กับพระเจ้าพระเจ้าไม่ให้ขัดสนขอบคุณพระเจ้าในนามพระเยซูอาเมนนะ อ่านั่นแหละพี่น้องเชื่อแต่พระเจ้าทำอัศจรรย์เพตังไม่มีก็ไม่ผือเดี๋ยวก็มี เดี๋ยวก็มีขาย ของไม่ได้ไม่ผือเดี๋ยวก็ขายได้แต่งานสุจริตนะเราทำงานสุจริตนะใครไม่มีตังไม่เป็นก็ตัดให้เขาฟรี สระให้เขาฟรีตัดให้เขาฟรีหลายรายอาทิตย์อาทิตย์นะนะทำเพื่อที่ว่าถวายเกียรติพระเจ้านะ คนไหนที่ลำบากอยู่เราก็ตัดให้เขาฟรีคนไหนที่เขาพอจะมีก็ นิดหน่อยเอาก็นิดหน่อยห้าสิบบาทเองที่อื่นตัดร้อยหนึ่งร้อยยี่สิบแต่ของไม่เป็นห้าสิบบาทเองไม่เป็นช่วยคนนั้นเกิดมาเพื่อช่วยคนนั้นพระเจ้าให้ช่วยคน นะ อ่าขอบคุณพระเจ้าที่ให้ทำช่วยคนนะไม่ว่าอยู่ที่ไหนช่วยคนมาตลอดขอบคุณพระเจ้าในนามพระเยซูอาเมน อ่ารับเชื่อพูดดังๆเลยค่ะพี่น้องข้าแต่พระบิดา ลูกปรารถนาพระองค์สุดใจ ด้วยชีวิตลูกถูกผิดบาปมานาน ผีซาตานมาแย่งใจไปเคยทำผิดบาป ขอสารภาพกับใจ ขอพระองค์ทรงอภัยเถิดเจ้าค่ะพระบิดาตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปขออัญเชิญพระองค์ทรงครอบครองบัลลังก์ชีวิตเปลี่ยนจิตใจใหม่ชุบชีพใหม่ปลดบาปและคำสาปแช่งปลดพันธนาการ ผีมารซาตานจากบรรพบุรุษที่เคยทำมา ขอพระบิดาทรงนำพาชีวิตลูกใหม่ให้เปี่ยมล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์หยุดบาปเป็นกรรมทำแต่สิ่งดีตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปลูกเชื่อว่าพระเยซูทรงเป็นพระเจ้าพระเยซูทรงมรณาสามวันก็ฟื้นคืนพระชนเพื่อกระทำให้ทุกชนชาติเป็นคนชอบธรรมให้พ้นบาปและคำสาปแช่งให้พ้นบึงไฟนรกลูกขอรับพระเยซูมาเป็นพระผู้ช่วยให้รอดตลอดไปขอพระองค์ทรงอวยพรชัยลูกอธิษฐานด้วยความเชื่อขอบพระคุณพระเจ้ากราบทูลในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนขอบคุณพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้าปรบมือถวายเกียรติพระเจ้าปรบมือลูกพระเจ้าคนใหม่ยินดีด้วยนะเลิกบาปให้หมดพี่น้องแล้วพระเจ้าจะอยู่ด้วยใครไม่เลิกบาปใครยังชั่วอยู่พูดด่าเพื่อนอยู่พระเจ้าไม่อยู่นะใครที่ขโมยของพระเจ้าไม่อยู่นะใครที่ผิดศีลธรรมผิดลูกผิดเมียเขาพระเจ้าไม่อยู่นะคะ ฉะนั้นต้องรักษาความบริสุทธิ์ให้นะเหมือนพระองค์ทรงนำมาแหละบริสุทธิ์ปากกายวาจาใจต้องบริสุทธิ์ลิ้นของเราต้องสรรเสริญพระเจ้าอย่างเดียวไม่ว่าใครนะขอบคุณพระเจ้าในนามพระเยซูอาเมน อ้าวต่อไปขอบคุณคุณนิวัฒน์ด้วยพระเจ้าอวยพรจ้า อ่าต่อไปพี่น้องอธิษฐานเผื่อคนทั่วโลกอธิษฐานเผื่อคนที่เจ็บป่วยอธิษฐานเผื่อคนที่ลำบากกันลำบากกว่าไม่เป็นอีกกันไม่เป็นว่าไม่มีเงินเดือนแล้วตอนนี้ใช่ไหมอ่า ก็ไม่เป็นไรเราหาเองใช้เองนะตามตามกำลังของเราแรงของเราเจ็ดสิบสามขวบแล้วทำได้แค่ไหนก็แค่นั้น นะตัดผมวันละหัวห้าสิบบาทก็พอใช้แล้วไม่เป็นไม่ใช่ได้ใช้อะไรตอนนี้ไม่ได้ไปไหนไง นอกจากไปโบสถ์อย่างเดียวตอนเนี้ยเพราะว่าอธิษฐานขออยู่กับพระเจ้าแล้ววัยสุดท้ายแล้ว อาจจะตายแล้วอ่า วันห้าสิบบาทก็พอใช้แล้วพี่น้องไม่ต้องใช้เยอะนั่นน่ะเหมือนอาจารย์อีกคนก็วันหนึ่งเขาบอกเขาใช้วันหนึ่งสามสิบบาทค่าค่าข้าวจานหนึ่งสามสิบบาทเมื่อก่อนนะนะที่เจอกันนะสิบปีที่แล้ว อีกคนหนึ่งแปดปีที่แล้วเจอเขาบอกเขาใช้ห้าสิบบาทก็เท่าแม่เพนเนี้ยใช้วันห้าห้าสามสิบห้าพันห้าแม่เพนยังงงเลยสมัยก่อนแม่เพนใช้เดือนห้าร้อยไอ้วันห้าร้อย <laughs> ตอนสามีให้ใช้ไปซื้อกับข้าวอะไรห้าร้อยพันใช้เสร็จแล้วทานได้สองวันนะแต่ว่า ขอบคุณพระเจ้าเดี๋ยวรถมารับแล้วเอาช่วงนี้อธิษฐานเผื่อ ประเทศทั่วโลกแล้วก็ผู้เจ็บป่วยประกาศขออนุญาตใช้ภาษาพระวิญญาณภาษาแปลกๆนะคะ ที่พระเจ้าชักปากแม่เพนให้พูดพระกาศนาโตโคโฟนกาเซนานกชีนโกโฟนกาซานกชีนโกซีนกซีขอบคุณพระเจ้า ลูกขออยู่กับพระเจ้าโอ้พระบิดาประกาศเซนกะอยู่กับพระเจ้ามีความสุขมีความสันติสุขสานกตระกาชีนโกโฟนกาเซนกาซีนโกโฟแต่อยู่กับผีมารและมีแต่ความทุกข์พี่น้อง ไม่ว่าใครถ้ามีผีมารสิงอยู่ในใจมีแต่ความทุกข์ฉะนั้นอยู่กับพระเจ้าสันติสุขตลอดเวลาประกาศกุโกทั้งยี่สิบสี่ชั่วโมงรัตกาเสนานกาเซนกาเซ ขอพระบิดาเทพระพรลงมาที่นี่เพคะและที่ทุกครัวเรือนจนสุดปลายแผ่นโลกให้ลูกทุกคนที่ฟังคลิปนี้วรกาเซ และขอพระเจ้าเทฤทธิ์เดชจากสวรรค์ขอพระเจ้าเทไฟของพระเจ้าจากสวรรค์ให้ลูกทุกคนด้วยเถิดวลโกชิโนโกโฟและกาสนานกาชีนโกโฟสงครามหมดไปการไหว้รูปเคารพหมดไปแก๊งคอลเซ็นเตอร์หมดไปแก๊งที่มาใหม่นะดักจับเด็กแล้วเอาไปขายตับไตไส้พุงนั่นน่ะจับให้หมดให้พระเจ้าเผาให้เนียนแปบโอ้พระบิดาโซโดโกซิ แก๊งดักฟังอีกเมื่อวานยังมีดักฟังอีกนะขอพระเจ้าจับให้หมดเพคะให้ตำรวจจับให้หมดเพคะประกาศนังกเตดักฟังเสียงและปลอมเสียง ตัวเองรู้ไหมนี่ใครวะเขาบอกเออ ชื่อ เอ่อ ชื่ออะไรนะชื่อติ๋มใช่ไหมใช่ใช่ใช่วะ แล้วตัวเองพอมีตังค์ให้ยืมสามพันไหมวะนะเมื่อเมื่อเมื่อวานเนี่ย เสร็จแล้วก็ ก็บอก เอาเอามาสิโอนให้ประกาศซีตโกพอจะโอนให้จริงๆต้องถามก่อนว่าอยู่ตรงไหนชื่อแล้วก็เคยเรียนที่ไหนพ่อแม่ชื่ออะไรพ่อแม่เราชื่ออะไรนั่นแหละเราถึงรอดไงพี่น้องมันไม่จริงไง เอ ไอ มันทำแบบมันทำไม่เนียนนะ มันทำแต่ว่ารู้แต่ชื่อติ๋มแต่ไม่รู้ว่าพ่อแม่เราชื่ออะไรนึกออกไหม โซโรโกตราฟานากาเซฉะนั้นอย่าหลงกลพี่น้องพากาชินโตโกโฟรกาเซเราไม่ต้องเสียตังค์ ลาตกาชินโตโกโฟอย่าหลงกลมารมารมาทุกรูปแบบไปเดี๋ยวนี้ วรกาชินมาเก็บตังค่าของอีกอย่างเราไม่ได้สั่งของเลยพี่น้องสนคตนาคติโฮโรโกโฟ สานกาเซนาลคาเซนกาเซมาหลายรูปแบบเราอย่าไปเชื่อเชื่อพระเจ้าอย่างเดียวฟังเสียงพระเจ้าให้เป็นใครฟังเสียงไม่เป็นก็อ่านพระคัมภีร์นะคะพระกาลกาเซนาโกโฟนกาเซขอพระเจ้าชำระตั้งแต่หัวจรดเท้าให้ทุกคนเปลี่ยนเส้นใหม่ให้ทุกคนให้เป็นคนใหม่ที่ใช้การได้ลตะกอฟอนกาเซนกาเซขอพระเจ้าเทพพรให้ลูกเจ้าเอลูกนิวัฒน์ลูกจงดีลูกจักริดลูกอภิญญาลูกด้าวลูก ตุนวัดกาเซียโฮโรโกโฟน้องเล็กน้องรวยน้องสอยเกินนอกพิรัตดาน้องเมธาน้องสองล่าลูกตรงพรลูกไฮโลด้วย ขอพระเจ้าเทพพรให้อาจารย์ฟูอาจารย์หมอวรุณอาจารย์อาจารย์น้องแมวอาจารย์วุฒิชัยน้องเพลินอาจารย์ปราโมทน้องตุ้ม อาจารย์ไพโรจน์แม่เฉลียว แม่เอียดพิจิตรน้องวิทย์น้องวันน้องฤทธิ์น้องพาตาน้องน้องอ้อยน้องอิ๋วน้องจิ๋วน้องแต๋วน้องโอลูกนิชาธร คุณสมบูรณ์ไทยนิคมคุณอารีสุวรรณรัตน์ลูกโตลูกตงลูกเต้าลูกจิบลูกค้างลูกอ้อยลูกพึ่งลูกฝนลูกไนลูกโน้ตลูกสุกลูกไม้ลูกเข็มหลานนิ้งหลานเนยหลานแทนคนหลานทุกตาลูกหลานทุกคนของผู้รับใช้ทุกคริสตจักรทั่วโลกคริสตจักรพระคุณหลังสวนพระคุณสวีพระคุณห้วยแก้วพระคุณกระเปอพระคุณห้วยเหมืองพระคุณทุกๆพระคุณ ทั่วโลกขอพระเจ้าเทพพรให้ผู้รับใช้และลูกหลานผู้รับใช้ทุกท่านในวันนี้วรกาเซนาตโกโฟรกาเซรกาเซขอให้เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์เถิดเจ้าค่ะขอบคุณพระองค์ในนามพระเยซูอาเมน สิบนิ้วประนมและบังคมข้อลาต่อชาวลบมาฟังวาจาเศร้าเป็นนะเอ้ยว่าแม่เออฟังวาจาเศร้าเป็นนะเอ้ย เมืองสวรรค์นั้นบรมสุขไม่มีทุกข์ตลอดเวลามีแต่ร้องเพลงโมทนาสรรเสริญพระบิดาสุขกายสบายใจเตรียมตัวไปสวรรค์นั้นทุกเวลาความตายเข้ามาสนิทชิดใกล้เร่งทำความดีก่อนจะมาลายพระองค์ทรงอภัยบาปนอกบาปในทรงอภัยให้หมด พระวิญญาณทรงมาปรากฏทรงทราบทั้งหมดโลกวิญญาณทุกดวงพระองค์ให้เร่งทำดีในทุกที่และหายห่วงหายห่วงได้ไปสวรรค์นั้นโชติช่วงวิญญาณทุกดวงคืนสู่พระเจ้า ร่างกายตายคืนสู่ดินแต่วิญญาณทั้งสิ้นคืนสู่พระเจ้า ขอบคุณทุกคำเช้าเร่งเดินทางพระเจ้าเข้าวันทุกคน ฮาเลลูยา ฮาเลลูยาฮาเลลูยา ฮาเลลูยา ไม่ขี้หลักไม่ขี้จ้องลาวันไม่เป็นคนพูดปดไม่คดไม่โง่ไม่โด้ไม่ด้านไม่ตีรันฟันแทงไม่แย้งคนรักใครไม่ไหวรูปเคารพไรไร ไม่หลงประเวณีทำแต่ความดีอ่านพระคัมภีร์พระเจ้าอวยพรนะแม่เอ้ยพระเจ้าอวยพร อ่านพระคัมภีร์ให้จบเล่มนะ พระเจ้าอวยพรถึงลูกหลานเหลนหลนเลื่อล่าลูดเลยนะคะ อ่านแล้วต้องทำตามผิดข้อเดียวคือผิดหมดอย่าให้ผิดนะคะ ขอบคุณพระเจ้าในนามพระเยซูอาเมน ขอพระเจ้าอวยพรน้องสหัสด้วย พระเจ้าอวยพรนะน้องรักที่มอบเพลงให้ทุกวัน มอบเพลงให้ร้านเดชาด้วยอ่าขอบคุณมากนะคะ เดี๋ยวมีรางวัลให้ <laughs> พระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านค่ะ Grace be with you สวัสดีค่ะ